พูดจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆความรู้สึกตอนนั้นเลยผมไม่ปิดบังเลยนะเป็นคนบอกตรงๆเลยณตอนนั้นหลังจากที่เขาได้ยิน แบบว่ากระแส คือโซเชียลแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมากพูดถึงวงเนี่ย วงเนี้ยวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ย ซึ่ง ที่เราได้เห็นจริงๆอ่ะที่เราได้เห็นจากสื่อจากอะไรอ่ะมันเป็นแบบความคิดเห็นด้านลบ เขาก็เลยคิดอยู่ว่า เขาเข้าไปห้อง สิรอดบอ วงมันโอเคบอมันคือมีแต่แบบว่า ทำไมอยู่บนสื่อบนอะไรอ่ะ ทำไมณช่วงเวลานั้นอ่ะมันคือมีแต่แบบว่า ผล ความคิดเห็นด้านลบแท้ คิดแบบนั้นเลยตอนนั้นแบบว่า ไปแต่เขาไปดีปะวะเขาสิเขาไปดีบ่ แต่ด้วยความที่อ่ะณตอนนั้น เขาได้รับปากไปแล้วว่าเขาสิไปขึ้นก็เลยว่าอ่ะลองดู ตัดสินใจลองดูถ้าไม่ work เขาก็ค่อยถอยก็ได้ แต่พอปุ๊บพอได้เข้าไปจริงๆสิบอกไทยหรือบอกเล่าเลือกแน่ไทยผสมเล่าค่ะหนู แต่พอแบบเข้าไปอีหลีแล้วมันบ่แม่นเลยครับมันบ่แม่น แบบที่คนอื่นเขาพูดกันเลยบ่แม่นเลยบ่แม่นแม้แต่น้อยเดียว พอได้เข้าไปสัมผัสจริงๆ เกินคาด เกินคาดคือทุกคนคือแบบ ตาแข็งทุกคนในวงคือแบบน่ารักมาก ตอนแรกเข้าไปคิดที่ สิเข้าไปหาไอ้นกจังไดวะ สิเข้าไปหาพี่นุกจังไดวะ สิอยู่กับปอต่ำจังไดวะสิอยู่กับคนในวงจังไดวะ เขาสิเฮ็ดจังไดดีวะ คิดอยู่เนาะตอนนั้นคือคิดเลยว่า เป็นแต่เขาน้ำเขายากบ่หรือว่าวงนี้มีกฎหรือว่าอิหยังหลายบ่ แต่พอเขาไปเองแล้วคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย คนละเรื่องพอได้เข้าไปสัมผัสจริงๆคือเป็น มันอยู่แบบครอบครัวคือครอบครัวจริงๆคือแบบ น่ารักมาก แล้ว พี่นกก็คือดูแลดีมากพี่นกพี่ตั้มพี่นุทุกคนดูแลแนะนำดีมากไม่ใช่แค่3บอสนี่นะครับไม่ใช่แค่บอสทั้ง3คนทุกคนเลยว่าจะเป็นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนในวงคือแบบ มีอะไรแนะนำมีอะไรช่วยเหลือเราตลอด ก็คืออันไหนเรายังไม่รู้เรื่องยังไม่เก่งไม่อะไรอ่ะคอยแนะนำไปให้เขาได้พัฒนา ฝีมือเจ้าของพัฒนา ความเป็นอยู่ให้เขาแบบ ปรับตัวเขาได้อ่ะ